กุ้ง กุ้ง กุ้งเจ็บ
นี่ นี
กุ้งกัด
่
No.
นี่
Viens, viens, viens. Tiens, Daddy, là encore pour Jaden. Regarde. Jaden, tu veux?
นี่เห็นปะ
Tu veux? Je veux.
Did you hear that, Stick?
Jaden, tu veux le chocolat?
ป๊าดนั่งชมวิว ภูเขาหิมะหมู่เจ้าขาดูสิ
Je t'aime.
ด
Merci.
ู
Daddy.
นางบีมาเที่ยวทั้งหมด5 อาทิตย์ค่ะ
Tiens, mon bébé, allonge-toi. Allonge-toi.
แต่ว่าไม่ได้อยู่แค่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ นางบี
Oh, I do have another one.
วันนี้นางบีออกจากอินเทอร์ลาเคน นะคะ ตอน บ่ายๆวันนี้นะคะตอนบ่ายๆค่ะ
Like we complain now.
แล้วนางบีจะไป
Viens, on va voir le café, Cap.
ลูเซิร์นค่ะ
Allonge-toi, allonge-toi.
ตอนบ่ายนะคะ อีกประมาณสัก2-3 ชั่วโมงนางบีไปลูเซิร์นต่อ ไปลูเซิร์นเสร็จแล้วก็ไปซูริกค่ะ ไปซูริกเสร็จก็กลับไปเข้าฝรั่งเศส เข้าฝรั่งเศส2 มื้อ เหตุผลนั่นก็คือไอ้สติ๊ก อยากให้ลูกๆไปดูวันชาติฝรั่งเศส นะคะ เขาบอกว่ามันสิมีการจุดพลุจังสันจังสี่ มีการแสดง มีการละเล่น มีขบวนพาเหรดเยอะ ไอ้สติ๊กเขาอยากให้ลูกได้เห็นวันชาติฝรั่งเศสที่นู่นว่ามันยิ่งใหญ่และมันสนุกแค่ไหนยังสี่นะคะมือเจ้าขา นางบีก็เลยจะต้องได้กลับเข้าฝรั่งเศสไปก่อนอีก2 วัน และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เข้าฝรั่งเศส2 มื้อ นางบีไปฮอลแลนด์ค่ะ ไปเนเธอร์แลนด์นะคะ ไปเนเธอร์แลนด์ประมาณ4 มื้อ5 มื้อ นะคะ จากเนเธอร์แลนด์เสร็จ4 วัน 5 วันนะคะ นางบีก็จะต้องกลับมาฝรั่งเศสอีกค่ะ เพราะว่าน้องชายไอสติ๊กแต่งงาน นะคะ น้องชายแต่งงาน มาอยู่ฝรั่งเศสอีกประมาณ5 มื้อนะคะ 5 วันนางบีก็ไปกรีกค่ะ ไปกรีกอยู่กรีกประมาณ5 มื้อ อยู่กรีก5 วัน นะคะ แล้วก็ไปอิตาลี ไปอิตาลีเสร็จ ก็ ไปโมนาโก นะคะ เข้าโมนาโกเสร็จก็ เข้ามาอัน ฝรั่งเศสตอนใต้ ฝรั่งเศสตอนใต้สักประมาณ3-4 วัน แล้วก็ไปปารีสอีก3-4 มื้อค่ะอู้ plan เนาะ plan เยอะมากหมู่เจ้าขา บ้านเมืองเขาสวยสะอาดถูกต้องค่ะ อันนี้เขาทำอะไรกันนะหมู่เจ้าอยากเบิ่งบ่เสียงคือดังแท้ เสียงคือดังแท้อยากเห็นบ่อยากเห็นบ่อยากเห็นไหมคะ เขาเฮ็ดอีหยังกัน เขาเฮ็ดอีหยังกันมื้อเจ้า อุ๊ นางบี นางบีพามุดพุ่มไม้ เข้าไปดูค่ะ คนไทย 100% เอ้า อยากรู้อยากเห็นเนาะ พามุดเนาะ เออ ไปแล้ว พามุด พามุดต้นไม้ พามุดต้นไม้ไปเบิ่ง ไทยแท้ ก็ดูสิ พุ่มไม้มันบังอยู่อะ นี่ เห็นบ่ ก็เลยพามุดไปเบิ่งหนึ่งหัน เสียงมันดังเนาะ โอ้ย ทุกคน บรรยากาศดี สวยมากค่ะ ไหนเขียบ เขียบแล้วเนี่ย นี่ไอ้หนุ่มลายสก๊อต นี่ใส่กางเกงลายสก๊อตมื้อนี้ เป็นไง ขอใจหิวรัวๆ แน่ 100,000 ใจแน่ เร็วๆ ทุกคน พาไปมุดดู
Stay here, I take your photo.
แหม พวกเธอเลยก็พูดอย่างกับพวกเธอไม่อยากจะรู้อย่างนั้นแหละ
เอ้า เฮ็ดคือของแท้
ของแท้ อู้ ผู้บ่าวยางมาสามคน สองคน อยากให้ผู้บ่าวมาถ่ายรูปด้วยจังเลยอะ
Hey, Meta, take a photo. Thank you.
ผู้บ่าวหล่อ เห็นบ่
จะเห็นบ่ อ้ายสติ๊กมีแว่นตาแล้ว
เฮ้ มีแพลนกลับอีกไหม มีแพลนกลับอีกค่ะ
ครับ
มีแพลนจะมาแต่จะมากับอีกสองคน
สิเฮ็ดทริปโรแมนติกหลายๆ
บ่เอาลูกมานำแล้ว
คือฮันนีมูน 10 ปีจังซี่
แม่น เพราะว่า 10 ปีทุกคนค่ะ ปีหน้านางบีว่า ปีหน้านางบีแต่งงานนะคะ แต่งงานครบกับอ้ายสติ๊ก 10 ปี
แต่งงาน 10 ปี
แต่ปีนี้อยู่ร่วมกันครบ 10 ปี ปีนี้อยู่ด้วยกันครบ 10 ปี แต่ว่าแต่งงานปีหน้า ว่าสิจัดงานแต่ง ว่าซั่นเถาะ
Oh, it's a water park.
โอเค